รอยรอยแน่ไปแลไปไม้เที่ยวปักใต้ไปแลนั่งลุงน้ำนองนองชวนน้องซอนกุ้งเมื่อฝนมาดักปลาดักกุ้งใส่ผ้าถุงนุ่งโจงกระเบน เล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่ายาเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าช่วยแม่เท้าอุ้งข้าวถูบ้านตอนในเจ้าเที่ยวข่าวเที่ยวตาลให้เข้าลืมแฟนที่ดีจานคงไม่น่าชาวบ้านเขายอร้อยน้องเออร้อยร้อยน้องเออร้อยน้องเออร้อยร้อยน้องเออ ยาวมาครับยาวมาเอาชวนสาวกรุงแล้วไปนุ่งผ้าสิ้นหน้าพายุพินแล้วไปกินข้าวยำน้ำเคยร้อยน้องแต่สักคำเมื่อพ้นมาทำท่าเหมือนคำชวนน้ำคำดักโลกดักไทย ลอยลอยเข้าว่าลอยลอยเข้าว่าลอยลอยเข้าว่าลอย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 ในไปเลตะน้องแม่เนื้อทองอยู่นารีรอรักมดใจไม่ใช่รอคอรักข้องที่ไม่มีขี้จอลมสะตอห้องไฟไม่เป็นรอยน้องคือรอยลอยน้องคือรอยน้องคือรอยลอยน้องคือ
เออ
ยาวไป รอรอยเข้าว่ารอรอยเข้าว่ารอรอยเข้าว่ารอรอยรอรอยเน่ไปเล่ไปไม้เที่ยวปักใต้ไปเล่นั่งลุง
ไปไหน ไปไหน
ไปงานพ่อเนตรนั่นล่ะ
น้ำนองนองชวนน้องโซดกุ้งเมื่อฝนมาดักปลาดักกุ้งใส่มาทุ่งนุ่งโจกกระเบน ครับครับ เล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่ายาเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าช่วยแม่เท้าหุงข้าวถูบ้านตอนในเจ้าเที่ยวข่าวเที่ยวการให้เข้าลืมแฟนดีดีจานคงไม่น่าชาวบ้านเขายอลอยน้องเออลอยลอยน้องเออลอยน้องเออลอยลอยน้องเอออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เอาชวนพระกุ้งแล้วไปนุ่งผ้าสิ้นหน้าพายุพินแล้วไปกินข้าวยำน้ำเคยลอยน้องเล่สักคำเมื่อพ้นมาทำท่ามือคำชวนน้ำคำดักโลกดักใจ ลอยลอยเข้าหวาลอยลอยเข้าหวาลอยลอยเข้าหวาลอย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 แน่ไปเลยตะน้องแม่เนื้อทองอยู่ได้รีรอหลักมดไก่ไม่ใช่รอคอหลักข้องผีไม่มีขี้จอตุ่มสตอห้องไรไม่เป็นร้อยน้องเออร้อยร้อยน้องเออร้อยน้องเออร้อยร้อยน้องเออ
เอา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  หน้าเน็ตมึงไหม เอาเพลงโหลดบ่ เอาอย่างอ๋อจีหัว ในบอกมันมี โอ้แม่น้ำโขงหมดล่ะ
ว่างใดนี่บ่
นั่นเด้ข้างหน้าเด้
ยังนี่บ่
จังหวะพ่อก็จำบ่ได้
ก็เบิ่งรถเอาละเว้ย ข้างหน้าแม่น้ำโขง
ทำทางลงไปถามเตือน
โอ้สวัสดีครับ
เพื่อนสนิทพี่น้อง
เพิ่นว่าบ่แม่นเฮาก็ตีรถกลับโลดแหล้ว
เดี๋ยวพ่อไปถาม
ก็สิสงสัยได้ว่าตำรวจมา
อืม ฟังตัวนี้ ว้าวพญานาค มึงเห็นมันดำๆน่ะ ในกล่องบ่เห็นดอก เออนั่นน่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้บ่ต้องสงสัยกูอยู่เขมราฐครับทุกคน เห็นอยู่บ่นั่น เดี๋ยวพามึงไปเบิ่ง โอ้